พี่น้องข่อยว่าแล้วตัวบอกท่านในขาดค่ำอยู่ว่ามันมืด เปิด มาแล้ว เพิ่น ก็ว่าแล้วตัวมีการนี่ว่าจะฉีดยาเสืออยู่ฉีดยาฆ่าหญ้าพะนะ ว่าแล้วตัวมันเขาสิเน่าอีกบ่ว่านไปก็ได้ เบิ่ง เพราะว่าแล้วตัว ว่าฝนสิตกตัว จะเม็ดบักใหญ่บัดนี้ น้องเอ้ย เขาก็สิเน่าอีกเนาะว่านไปก็ได้ เนาะ ว่าแล้วตัว ก็ว่าแล้ว แม่นี่มาบอกว่าให้ฉีดยาฆ่าหญ้าเพิ่นปู่กับย่า ไอ้อีปุย เพิ่น เขาตั้งขาค้ำอยู่ว่าฝนสิตกวะเออ คือบักใหญ่เลยพี่น้อง ขนาดปู่เวส ปู่เวสสุวรรณ มันเห็นน้อยๆเพิ่น มันค่อยๆซ้ำเนี่ยพี่น้องเน่าอยู่แล้วเขาอ่ะ แช่ไว้อย่างดี ว่าเสร็จปุ๊บตกฝนตกปั๊บโลดวะ อะไรซ้ำนี้ว่าพี่น้องมันบ่ได้ยินเสียงดอก ตั้งฝนให้ พี่น้องบางทางนั้นกำลังตก ตกว่าอะไรดอกพุ่นกำลังมาส้มพร้อมมันติ เบิ่งต้นบักกัน ต้นไผ่มันมีเม็ดบักใหญ่เพิ่นแล่นแล้วพุ่น มาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่น อันไปปล่อยจั่งซั้นมันสิมาเป็นพายุเด้เนี่ยอันก้อนเมฆอะเป็นสีๆจั่งซั้นน่ะ ปุยปุยกับอีนิน <laughs> กำลังมาเธอพากันนั่งอยู่บนประตู อ๋อบ่แม่นค่อยๆเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งน่ะ ถ้าฝนเขาบ่อยากออกไปมันเปียกฝน โอ้ยตายแล้ว แฮ่งหนักหนาก็ว่าหันมันตกคราวเดียวพี่น้องมันค่อยทายน่ะมีทั้งลมทั้งฝน เจ้าสังเกตเบิ่งต้นไผ่เอาโลด ไปได้เขาในเฮียนอยู่นี่ เห็นบ่เม็ดฝนเม็ดบักใหญ่เลย เน่าอีกเหมือนเดิม เขาว่านไปก็เน่าคือเก่าจ้าเบิ่งติล่ะ โอ้ย มือไปเบิดเลยพี่น้องเพิ่น แห้งบ่แห้ง โอ้ยทางฝุ่นขาวออกลากอยู่ โอ้ยอยากออกไปเบิ่งเบิ่งจั่งซี้เอาพุ่น โอ้ย เอาไปไอ้ดู ไอ้ท้ายคลิป เพิ่นน่ะพี่น้องทางฝนเบิ่งซ้ำเดียวข่อยสิเปียก ฝนแห้งคัก พี่น้องฝนหัวแต่ซ่าตกแห้งเติบไปพี่น้อง อัน จะว่าเขียดจีน่าห้อง น้ำกับขังคือเก่าพี่น้องมันยังลิ้นอยู่ที่ตอนข่อยทายเนี่ย ก็สิไปบ้านแล้วข่อยหิวข้าว น้ำกับขังคือเก่าแต่ว่าก็ถือว่าบ่หลายข่อยย่านแต่มันนั่นหลายก็นี่อยู่ ข่อยหิวข้าวแม่นี่ จักโมงจักยามเบิ่งนาฬิกา <laughs> ลืมเบิ่ง ทายทุกมื้อเจ้าเบิ่งฝนเริ่มซาเนี่ยแล้วแต่ก็ลิ่นๆอยู่ แต่ก็ข่อยก็สิ ไปบ้านก่อนแหละ หิวข้าวแม่ หิวข้าวมาแล้วพี่น้องจักสิได้ไปบ่สวนยางมื้อนี้ก็ได้ เขียดกินหน้ากินเนื้อห้องไป ปานนั้น ฟ้าก็ยังห้องอยู่เด้นี่พี่น้องน้ำก็ซ้ำนี่คือเก่าหั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า